เออนั่นล่ะ
ดูหัวบนครับ จักร่อนวะ
เออ เออบอกเลย
ตัวนี้มันกว้างกว่าสามใบปัดบ่
ซ้ำกันเลย
ทำกัน
ซ้ำกันเลย
เทียบเท่า
ซ้ำกันเลย ไม่เทียบเท่าเลยซ้ำกันกว้างกว้างชุดหนาซ้ำกันเบิด
กับหัวสิบล้อล่ะ
ว่าที่หล่อเลย
กับเทียบเท่ากับหัวสิบล้อล่ะ
ไล่
สิบหล่อเลย
เมตรแปดแปดสิบห้าบาทนั่นละ
อืม
สิบหล่อมันหลายอย่างเลยล่ะ
แปดสิบนั่นละ
มันบ่มันเอิ้นสิบล้อนบ่นี่
เดี๋ยวเออเขาจะสีใดก็ว่ากัน พ่อมันก็ขายจะได้ดอกกูก็ลืมเลยล่ะตัว
จังโลดสร้างเบิร์ดมันขายถือกว่าอยู่แล้ว
อืม มันก็ดิกันกันมันถือมันกันตัวนั้นมันดิถือมันกันตัวก็ดิถือพวกเขาตัว ขายเป็นเมตรที่กันนั่นล่ะเมตรละเจ็ดสิบเมตรละเท่าไหร่ก็ ลืมเลยล่ะ อืม
อันนี้ก็
มึงบ่ลอง
แตกครับ
แถวนั้นเนาะ
สีโป้แตกตรงนี้นะครับเอาเบิ่งเบิ่งมาตัวครับ
ไม่เห็นครับ
เออเออ
นี่เป็นพันตัวไหน
รถนี่เฮ็ดสีมาแล้วครับบ่ตัวบ่ตัว
เอออ่า
ไปไปนั่งกันแบบนี่งั้นเดี๋ยว อ๋อ
เออเอาเอาไปละ
แป๊บนึงจะไปนั่ง
ให้เบิ่งตำนี้ครับเบิ่งตำนี้เอาเบิ่งเอาบ่ตัว สีโป้แตกเป็นบางจุด เบิ่งซุ้มล้อครับ
เดินเข้าไป
ซุ้มล้อห่อเรียบร้อยครับ
ไม่ได้บ่เนาะบ้าบ่เบิ่งคำ
อยู่บ่ เปิดประตูท้ายเอาเนาะ
ตู้เดียวน่ะ
สี่หมื่นห้าครับสี่หมื่นห้าครับไปมาเอาเลยครับนี่ ท้ายแล้วครับนี่ท้ายเบิ่งแล้วเอา
เอามันนี่ได้ทางไหนใช่ไหม เดี๋ยวนะจ้ามันต้องลื่นนี่ลงกันมั้งมัน
เบิ่งเอาครับ เขาไม่ให้ขึ้นครับ ก็ งามไหมครับภายใน
เออเอาตัวนี้
หมดเท่านั้นนะครับนี่ ดูข้างบนครับ
บอกยิงบอกยิงอยู่บ่
มันคลายก่อนเอาบอกยิงมาเดี๋ยวคลายก่อน
คลายก่อนคลายก่อน
ถ้ามันคลายนี่เดี๋ยวคือสิเอาบอกอยู่ อันนั้นอะไร
จุดขอบประตูครับ กากเชื่อมนะ จุดนั้นดิ
เอาปากกามาหันใส่ใส่บอกเลย
เอาตัวนั้นมันตัวนั้น
เอามาตรงนี้แล้วก็ตีปากเจ้าของ
หัวสวยครับหัวสวย
ลองมึงแล้ว
ราคาซ้ำแจกครับใส่สิบล้อสิบสองล้อได้เบิร์ดครับ อีด หัวว่ามีผุครับ แตกแต่สีปูครับ
เอาตอดมา
มาเอาด่วนๆครับ
ตอดมา
เดี๋ยวบอกว่าไหนใช่ปะ
ปากได้ไหม
ตอด
มาไม่มีต่อปากตายน้ำเลย
นั่นแหละ ซึ่งนี่บ่ ฮะ เออ อันนี้สมัยผมซื้อนะครับแสนสองครับ อุปกรณ์ยังประครบสำคัญนี้นะครับ สมัยซื้อไปวางเคทีครับ ตั้งเหลือใจแห้งครับ
เจ็ดเจ็ด
อันนี้ราคาสี่หมื่นหาราคาซัม หัวลอยสิบหานะครับ หัวขาวผมซื้อมาแพงกว่านี้ครับซื้อมาตั้งหกหมื่นขนาดหัวการ์ตูน ดูภายในครับ
เบา เบาจีดเบาเบาได้เบา
สนใจมาเอาด่วนครับอีกชั่วโมงหนึ่งจะยกลงนะครับนี่
มัวแต่สลับมง
ใครมีหัวยาวมาวางเลยครับนี่วางใส่หัวยาวเลยครับสบายสบายครับ
โอ้ตัวทึ่งอันนี้ตัวหน้าตัวหนอกมัน
มันก็ง่ายมันจังสิมาตกไปเดี๋ยวเอาไปก่อน
นี่
มามาเพื่อจะเปลี่ยนอะไรวะ
ฮะว่ามันไหลมันหนา
ฮะ ใช่ไหม
ไปกันฮะ
เพื่อจะเปลี่ยนบ่
เอาไปใส่นั่น
ฮะ
เอาไปใส่
เอามันอยู่นี่ตัวนึง
ท่านนี่รุดเลยเด้อนี่
เออนี่มัน
ยิ่งออกตกตุ๊บเลย
จงจงบ่จงไว้ตัวใดที่มันขันง่ายที่สุดน่ะจงไว้เออเพราะว่ามันต้องได้ยกหัวได้ลงหัวอีกก่อนที่เก่ามันต้องถอดสายถอดหนังอีกมันไม่ได้แล้วตัวเดียวเด้ นี่ตัวยังไง
เอาไว้ขาละโต้ได้มั้ง ทำอะไรยัง
แต่จังไหนตัวใดตัวทึ่งตัวล่าง แต่จังไหนต้องหัดไป นะเอาขัน เดี๋ยวเดี๋ยว อันนี้เบอร์สิบเก้าตัวนี่ เบอร์สิบเจ็ด
ดันเบอร์เจ็ด
ฮะ เกียร์สอง
เอามาเบิ่งเอาครับ ติดต่อด่วนๆครับ
โอ้มา
เอ็นกระดูกกับบ่มี
ฮะ อ๋ออันนี้ก็อยากว่า
สวัสดีค่ะ อยู่กับสรอนะคะสรอมาแล้ว
สรอย่อมาจากสัปเหร่อ
สวัสดีค่ะ อย่างนี้เสียงเขาแน่ห่วย
อืม มันก็จะมาเบิ่ง
เขาขึ้นหดกล่อง สวัสดีค่ะ
ล่าง
ก็อยากเว้า
ล่างฝั่งไหน
ใครคะเนี่ย
อืมอู้สวยนี่ มุมนี้
ใครเขาเนี่ยละ
นี่บ่ซื้อ ด่วนๆครับด่วนๆครับ
ไปยังเขาว่าสื่อบ่เห็น
อืม
เขายัง
มาสิบนาทีกัน
แยกไปดูแกซ่องกันตุ้มข้างนอกกันแกซ่องกูอยู่ใส่วะ ซ่องเอาตุ้มอยู่ใส่ ลูก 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 ลูก
อืม
มึงเก็บทองไปตอนแรกวะ
ยัง
มึงเก็บทองไปกินตอนแรก
โอ้หิว
แต่ว่าปลาบึงนี่ลำเอียงไป
อืม
ผัดไม่ได้ ปลาบึงเบิ้งเขาจะบอกเด้อปลาบึงกับลำเอียง
เขาสิมาเบิ่งในคลิปนี่ โอ้ยกูอยากมีสิบล้อเด้
เป็นหยัง เดี๋ยวเขาจะไปซื้อใหม่ตลาดนัดมาแรง
เสียแลนบอกว่า บอกเดี๋ยว เดี๋ยวมันแลน
มาร์ค ข้าววังเป็นหยังถือคุไดตัวอหยังน่ะ
ห้องไห้แล้ว
<laughs>
เอามาใส่มึงเขียนห้องไห้
ท่านหนูท่านหนูเรื่องท่านหนูเรื่อง
มึงว่าขี่รถไปคืนเลยมันนั่น
เออ
แอนแอนแอน เขียนแรงขี่รถออกมาเลยเขียนแรง
อยากไปซื้อหัวน้ำเขาเขาไม่ให้ไป
เขาเขานี่ไม่เขานี่ เลขาเขาให้เป่าของไง เป่าก็ดังเป็นเลขาเช็คของเนาะ
บ่แม่นหมาเฝ้าสวนนะมึงเลขา
เป็นชุดว่ะ ยังเหนื่อยอยู่ดิ ระบบเอ็มมาเติมน้ำยาเอ็มเสียตังค์เลย
เติมน้ำยาแอร์แล้วถอดหัวออกเนาะ
เอาไปถอดนิ่งหัวหลังคุณ
เอาเบิ่งเอาครับมวลมวลสนใจติดต่อมาครับเดี๋ยววางเบอร์โทรเบอร์ยังให้ครับด่วนๆเลยครับสวัสดีครับ